ฮัลโหลหอยว่าไงเพื่อน เออ เมื่อคืนกูนอนเร็ว เตะตั้งแต่หัววัน โดนเบรนท์ฟอร์ดถล่มยับ แม่งยิงกูไม่เลี้ยง ไม่เกรงใจที่กูชนะแชมป์โลกมาเลย เออ แล้วทางมึงเป็นไงบ้างวะเพื่อน โดนเหมือนกัน <laughs> สิบคนอีกแล้วเหรอวะเพื่อน มึงนี่ขยันต่อให้เขานะ นำก่อนแต่โดนสามเม็ด เออ กูเข้าใจนะเพื่อน แพ้กูไปก็แบบนี้แหละ ลาหูมันอม เออ แล้วพี่ใหญ่เขาเป็นไงบ้างวะ ท้ายเกมอีกแล้วสิ กูเห็นต้นเกมโดนนำอยู่หนึ่งเม็ด ฮะ พลิกเหรอ พาเลทท้ายเกม โดนเหมือนกัน <laughs> เท่าไหร่วะเพื่อน สองหนึ่งเออฝากความคิดถึงไปบอกพี่ใหญ่เขาด้วยแล้วกัน ช่วงนี้กูก็อาจจะอยู่แดนใต้ของกูไปสักพักหนึ่งอะไม่ค่อยได้ขึ้นไปหรอก เออ ช่วงนี้กูติดงาน งานกูเยอะ งานคอนเสิร์ตดิเพื่อน คอนเสิร์ตพี่เสกเพิ่งเขาเพิ่งมาจัดเนี่ย เออ เร็วๆเนี่ย ใช่ หลายงานอยู่เพื่อน คอนเสิร์ตอะไร สิบสี่ครั้งเพื่อน เออ ว่างๆกูจะชวนมึงมาเที่ยวบ้างแล้วกันนะ เออเออช่วงนี้มึงก็อยู่แดนบนก็รักษาดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวแดนใต้เดี๋ยวกูจัดการเอง ใช่เพื่อน เออไว้เจอกันนะเพื่อนนะ